กิจกรรมเกมการศึกษา เกมสังเกตภาพที่มีขนาดต่างกัน ให้เด็กๆสังเกตภาพที่มีขนาดใหญ่ที่สุด จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยก็คือ ภาพที่สองค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่มีขนาดใหญ่ที่สุด จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยก็คือ ภาพที่สามค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่มีขนาดใหญ่ที่สุด จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยก็คือ ภาพที่หนึ่งค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่มีขนาดเล็กที่สุด จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยก็คือ ภาพที่สามค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่มีขนาดเล็กที่สุด จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยก็คือ ภาพที่สองค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่มีขนาดเล็กที่สุด จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยก็คือ ภาพที่หนึ่งค่ะ